แดงชินจังคอตกเข้าเรือนจำค่ะยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่กปปสไร้คนช่วยย้อนลึกสัมพันธ์แดงฮาร์ดคอร์หนุนทักษิณยิ่งลักษณ์ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter นะระบุบอกว่าด่วนยงยุทธหรือแดงชินจังค่ะถูกส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเย็นนี้หลังไม่ได้รับการประกันตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดีในคดีระเบิดที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมของคนเสื้อแดงจำนวน สาม คดีค่ะ ในคำร้องค่ะฝากขังนะระบุพฤติการบอกว่าเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะแดงชินจังกับพวกอีกหลายคนค่ะรวมถึงนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณค่ะหรือว่าโกตีนะคะแกนนำเสื้อแดงฮาร์ดคอร์ค่ะได้มีการวางแผนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ค่ะจำนวนหนึ่งนัดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสเวทีแจ้งวัฒนะซึ่งนายวุฒิพงศ์ค่ะเป็นสมาชิกของคนเสื้อแดงฮาร์ดคอร์นะที่สนับสนุนรัฐบาลที่นำโดยทักษิณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter ระบุบอกว่าด่วนยงยุทธหรือแดงชินจังถูกส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเย็นนี้หลังไม่ได้รับการประกันตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดีในคดีระเบิดที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมของคนเสื้อแดงจำนวน สาม คดีโดยสรุปค่ะศาลพิเคราะห์แห่งความหนักเบาแห่งข้อหานะคะคดีมีอัตราโทษสูงค่ะจำเลยถูกฟ้องในข้อหาความผิดต่อชีวิตหลายคดีค่ะทั้งเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนและวัตถุระเบิดนะคะพฤติการเป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตยกคำร้องค่ะทั้งนี้เมื่อวานนี้เนี่ยยงยุทธค่ะได้เดินทางไปที่ศาลอาญาในนัดตรวจพยานหลักฐานในเหตุยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เวทีกปปสแจ้งวัฒนะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะกำหนดวันนัดสืบพยานวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะต่อมาค่ะทางตำรวจก็รออายัดตัวเขานะตามหมายจับอีก สอง คดีในคดีที่ศาลอาญาได้จำหน่ายคดีออกและออกหมายจับไว้ค่ะและยงยุทธต้องประกันตัวเพิ่มอีก สอง คดีนะในคดีที่อัยการได้ส่งฟ้องเขาโดยที่ไม่มีตัวผู้ต้องหาต่อศาลทำให้วันนี้ยงยุทธค่ะต้องขอประกันตัวพร้อมกันถึง สี่ คดีค่ะและศาลก็ไม่อนุญาตให้เขาได้ประกันตัวนะคะทางนี้ก็มีข้อเท็จจริงว่ายงยุทธได้เดินทางไปทราบนัดและมาตามกำหนดนัดศาลทุกนัดถ้าทราบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องได้ควบคุมตัวนายยงยุทธหรือแดงชินจังบุญดีค่ะอายุ สามสิบสอง ปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดตามหมายจับศาลอาญาที่ หนึ่งสามห้าสามทับสองห้าห้าเจ็ด ค่ะลงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าทำให้เกิดระเบิดจนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์สินของผู้อื่นค่ะมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ คำร้องฝากขังค่ะระบุพฤติการว่าเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเวลากลางคืนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสามนาทีค่ะผู้ต้องหาได้ร่วมกันกับนายชัชวาลหรือนายชัดปราบบำรุงนายทวีชัยวิชาคำนายสุนทรผิวผลนอกค่ะนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือว่าโกติแกนนำเสื้อแดงฮาร์ดคอร์นะคะนายสมศรีมาริศและนางสาวแสงวันรักเรียนวางแผนการยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หนึ่งนัดนะคะใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสเวทีแจ้งวัฒนะค่ะโดยมีเจตนาทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะทำให้มีการระเบิดขึ้นต่อมาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้แต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนมารับผิดชอบสืบสวนสอบสวนคดีดังกล่าวนะคะกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเวลา ยี่สิบนาฬิกาตำรวจปฏิบัติการพิเศษและกองปราบปรามนะคะได้ร่วมกันจับกุมนายยงยุทธผู้ต้องหาฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยจับกุมได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเหตุเกิดที่บริเวณหน้าห้างโลตัสถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กทมนั่นเองค่ะในขณะเดียวกันนะสำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่านายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือว่าโกตินะซึ่งเจ้าหน้าที่ไทยเชื่อว่ากำลังหลบซ่อนตัวในประเทศลาวนะส่งเสียงการขัดขืนที่ไม่พบเห็นบ่อยนักนะตามหลังกองทัพปราบปรามพวกวิพากษ์วิจารณ์อย่างเข้มข้นค่ะซึ่งทำให้ส่วนใหญ่ปิดปากเงียบไม่เว้นแม้แต่เหล่าผู้สนับสนุนฝ่ายต่อต้านตัวยงก็ตามค่ะรอยเตอร์ค่ะยังระบุว่านายวุฒิพงศ์ค่ะเป็นสมาชิกของคนเสื้อแดงที่สนับสนุนรัฐบาลที่นำโดยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะซึ่งก็ต่างถูกรัฐประหารโค่นอำนาจนะคะเขาบอกว่าเรากำลังฝึกนักรบพลเรือนเพื่อไล่พวกโจรออกนอกประเทศเรากำลังฝึกเหมือนทหารนะรอยเตอร์เนี่ยได้อ้างคำพูดของนายวุฒิพงศ์ที่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณจอมเพชรประดับในสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ